คุณเคยถ่ายรูปหมู่สนุกๆกับเพื่อนฝูง และพอเปิดดู ดันมีคนแปลกหน้าโผล่เข้ามาจากไหนก็ไม่รู้ไหม เอก ชายหนุ่มร่าเริงสดใส รักในการท่องเที่ยว ชอบถ่ายรูป และเป็นผู้ไม่เคยเชื่อเรื่องผีสางนางไม้ หรือเรื่องเหนือธรรมชาติอะไรพวกนี้เลย แต่หลังจากทริปที่บ้านพักกลางป่าในครั้งนั้น ทุกอย่างในชีวิตของเขาก็ไม่เหมือนเดิมไปตลอดกาล
เอกกับเพื่อนๆสมัยมหาลัย แยกย้ายกันไปทำงานในเมืองใหญ่ที่แสนวุ่นวาย จึงวางแผนว่าช่วงวันหยุดยาวนี้ นัดไปเที่ยวแคมปิ้งกลางป่า หลีกหนีชีวิตเมือง เข้าสู่ความสงบของธรรมชาติ กลางป่าเขาลำเนาไพร พวกเขาจึงหาที่พักที่สงบห่างไกลผู้คน บ้านพักที่พวกเขาเลือกในครั้งนี้ จึงเป็นบ้านที่อยู่กลางป่าลึก และแล้ววันเดินทางก็มาถึง เพราะกลุ่มเพื่อนๆ ที่ครั้งนี้มีทั้งหมด 6 คนรวมเอก เดินทางมาถึงที่พัก พบว่าที่พักแห่งนี้เงียบสงบจนได้ยินเสียงใบไม้หล่นเป็นใบๆ สมดังที่พวกเขาปรารถนา คนนำทางก็พาไปหาเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านให้กุญแจ พร้อมพูดเบาๆ แค่ประโยคเดียว ถ้าตอนกลางคืนได้ยินเสียงอะไร อย่าเปิดประตูนะครับ ทุกคนหัวเราะคิดว่าเขาแค่ล้อเล่นสร้างบรรยากาศ
พอเข้าบ้านปุ๊บ ทุกคนก็จัดแจงเก็บข้าวของ จองมุมที่พักกัน และมานั่งรวมพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวของกันและกันอย่างสนุกสนาน เพราะไม่ได้เจอกันบ่อยนักหลังจากแยกย้ายกันทำงาน มีแต่เอกที่รู้สึกได้ถึงบางอย่างในบ้าน มันเหมือนมีสายตามองอยู่จากมุมมืดของห้องตลอดเวลา แต่เขาก็พยายามสลัดความคิดนั้นทิ้ง บอกตัวเองว่าคงเหนื่อยจากการเดินทางแหละมั้ง และเข้าไปสนุกกับเพื่อนๆ เพื่อไม่ให้เสียบรรยากาศ และพยายามลืมๆความรู้สึกนี้ซะ
หลังจากกินข้าวคุยกันถึงวีรกรรมในอดีต แล้วก่อนแยกย้ายกันไปพักผ่อน เพราะเหนื่อยกันมาทั้งวัน เอกหยิบโพลารอยด์ขึ้นมาแล้วบอกว่า ถ่ายรูปหมู่ไว้ก่อนดิ จะได้เอาไปอวดไอ้พวกที่ไม่ยอมมาทริปนี้ ทุกคนเลยจัดแจงออกมายืนหน้าบ้าน เอกเป็นคนถ่ายก็เริ่มนับในหัว 1 2 3 4 5 6 ครบ แชะ เสียงชัตเตอร์ดังเบาๆ เขาวางรูปบนโต๊ะให้มันค่อยๆ ปรากฏภาพ โดยไม่ได้สนใจอะไรมากนัก แล้วก็แยกย้ายกันไปนอน
ตอนเช้าเพื่อนคนหนึ่งเดินไปหยิบรูปขึ้นมาดู จากนั้นเธอก็หยุดนิ่งไป สีหน้าเปลี่ยนไปทันที จากร่าเริงสดใสเป็นซีดขาวราวกระดาษ นี่เมื่อคืนนับยังไงนะ เอกตอบทันทีแบบไม่ใส่ใจ ก็หกสิทำไมเหรอ เพื่อนจึงยื่นรูปให้เอก พร้อมพูดแค่สั้นๆว่า ลองนับใหม่อีกที เอกมองรูปและหัวใจเหมือนจะหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ เพราะในรูปมี7 คน มีผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดเก่าๆซีดๆยืนอยู่ตรงกลางระหว่างเอกกับเพื่อน ผิวของเธอขาวมาก ขาวจนเหมือนคนไม่มีเลือด ดวงตาดำสนิท แต่ว่างเปล่า และเหมือนจะจ้องมาที่เอก แล้วเอกก็รู้สึกขนลุกเย็นเยือก อาการเหมือนมีคนจ้องมองกลับมาอีกแล้ว
เพื่อนทั้ง5คนยืนยันตรงกัน เมื่อคืนไม่มีผู้หญิงคนไหนมายืนด้วยตอนถ่ายรูปแน่นอน เอกเริ่มโมโห คิดว่าเพื่อนแกล้ง แต่เพื่อนกลับส่ายหัวพร้อมกัน และนั่นเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนเริ่มรู้สึกได้ว่า เมื่อคืนมันผิดปกติตั้งแต่แรกแล้ว เอกลองยกภาพขึ้นมาใกล้ๆ และสังเกตว่ารอบตัวผู้หญิงมีเงาดำจางๆลอยอยู่เหมือนควัน และที่น่าสงสัยที่สุดคือ เส้นผมของเธอดูเปียกเหมือนเพิ่งขึ้นจากน้ำ ทั้งที่เมื่อคืนไม่มีฝนตกเลย ตอนที่เอกกำลังจะวางรูปลง เขารู้สึกว่าดวงตาของผู้หญิงในรูปเหมือนขยับมามองตรงหน้าเขา และมุมปากของเธอก็มีรอยยิ้มขึ้นมาเบาๆ ปากที่เคยดูซีดก็กลับแดงสดขึ้นมา เอกสะดุ้งโยนรูปทิ้งแทบไม่ทัน แต่ตอนรูปกระทบโต๊ะ เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆ เสียงผู้หญิงเรียกชื่อเขา เอก เสียงดังข้างๆหู ดูน่ากลัว แต่กลับคุ้นเคยอย่างบอกไม่ถูก นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ เธอเป็นใคร มาจากไหน แล้วทำไมถึงรู้ชื่อเขา